อ่ะสองครับ
สอง สองครับ
อ่ะตัวที่สองแล้วค่ะอ่ะลูกมันคือดีได้อย่าสั่นแหมตัวนี้ฮะศูนย์
มาแล้วบัด
สองศูนย์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ มาตามตัวเลขเด็ดๆนะครับ ให้กับคุณผู้ชมให้กับ FC เนาะเพราะว่างวดที่แล้วนะครับ แม่ครูหอมหวนแล้วก็สมจิตบ่อทองนะครับ เข้าตรงๆเข้าเต็มๆเลยนะครับสำหรับตัวเลข9อ่ะสำหรับตัวเลข 79 นะครับ งวดนี้ มาแล้วครับมาตามให้แล้วเด้อรถเยอะมากวันนี้รถเยอะมากจอดทั้งสองฝั่งเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกสักครู่เนาะคงจะแม่ควมหัวแล้วก็สมจิตบ่อทองนะครับ ก็จะมาล้วงปิงปอง แล้วก็ปล่อยเลขปู่ขาวให้กับ FC นะครับ
เอาบนเอาล่างบ้างวดดิเอาวัดว่าเอาอ่าช่วงลงมาด้วยครับเด้ออ่าครับผม ครับ สวัสดีครับ อ่ามาพี่ครับมาพี่มาพี่อ่ามาต้มต้อนรับอ่าแม่ครู่เฮาครับ อาจารย์สมจิตนะครับสวัสดีครับ
รวยรวยรวยทุกท่านเด้
ครับ
อ
เป็นไงคอนเสิร์ตมื้อนี้ดีใจบ่
โอ้ยโทษด้วยพี่น้องโทษด้วยครับ
อ่า FC มาพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะครับเนี่ยพอดีเลยวันที่หนึ่ง
ลูกที่ห้าอ้าว
สอง
สองครับผม
วนเวียนอยู่ตะนี่เถอะเนาะ
ศูนย์เก้าสองหนึ่ง
ปวดเปลี่ยนแตะเลขสองอยู่ดีวะ
สุดท้ายหลับผู้จักสิเรียกก็สามลูกจะเป็นหลังนี่แหละลูกที่หก
หนึ่งครับผม
หนึ่ง
ว่ามันก็เป็นตะเป่าเรื่องบาดนี้แม่
หนึ่ง
ฮะมันจะบ่ได้หลายตัวเนาะเอาเป่า
ลูกที่เจ็ดว้าว
เออ
สาม
สามครับผม
สามครับ สาม
เหลือสองลูกครับเหลือสองลูก
เหลือสองลูกครับแปดกับเก้า
อืมแปดเก้าเก้าก็เป็นแปดเก้าเก้าแปดตัว
ลูกที่แปดว้าว
เลขสาม
สามอีกแล้ว ส
สาม
สาม
ามครับผมอ่า
เอ๊ะบัด
บัดนี้มันก็บ่มีเนี่ยค่ะใส่
โอ้สามคือมาแรงแท้
ครับเอาไหมาใส่อีก
แม่
ไหปูเรียก
สามคือหลายโต้แท้สามเนี่ย
ให้เป่ามา
ไหเป่ามากครับเนี่ย
ลูกที่เก้าบังรถได้ล่ะ
เบิ่งรถได้ได้ทางหลัง
ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลอยู่ครับ
ถ้าตะลุนปิงปองรถสวยดากไปได้เก้า
อ้าวเป็นแปดนะครับ
แปด
อ่าครับ อ่ะเฮามาลุ้นบัตรวินาทีสุดท้ายบัตรนี้
อ่ะไหนนี่ไปตอนนี้ตอนนี้
ครับ อ่า เอาอันนี้
เอาสิได้ใส่ในขันเด้อบัดเด้อเก้าลูก
ค่ะคือ
เกาลูกสิใส่ในคัน
คือปู่ตาของเฮานะคะ ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิได้ยินเสียงเนาะ
ครับผม
คละเคล้าให้เข้ากันนะครับคละ
ได้ยินครับได้ยิน
ค่ะด้วยบุญบารมีการสะสมสร้างบุญนะคะ
เคล้าให้เข้ากัน
อันนี้แล้วแต่บุญของเฮานะคะ แม่ครูให้เป็นได้แค่แนวทาง และแม่ครูก็มาบนศาลแม่ฮันนี่นะคะ ว่าขั้นโศกขั้นหมานขั้นแม่ครูได้งวดนี้แม่ครูก็สิมาร่ำถวายจัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ถวายบัตรเลื่อนไทยนะคะ
ครับผม
สองงวดแล้วค่ะ ที่ได้มาค่ะ
แต่ว่างวดต่อไปคือบนนี้ในใจอยู่
ค่ะวันนี้บนไว้ได้ใจแล้วค่ะ
ครับ
งวดที่สามนะคะอันนี้คืองวดที่สามนะคะ
ครับผม ครับ
ว่าหันพอดีแม่แม่ได้ตัวใดก็
ศูนย์สาม
เจ็ดเจ็ดตอนแรก
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดครับ
บ่แต่งวดก่อนเนาะค่ะ
แรกๆตะกอนตะกอน
ครับเจ็ดเจ็ด
มันออกสี่เจ็ดเจ็ดท้ายสามตัวนะคะ
ครับผม
ค่ะบัดที่นี้ตอนแม่ครู่อธิษฐานกับแม่ฮันนี่แล้วก็ไว้หนามาปู่บอกว่าอย่าลืมเก่าเกตเด้อจังซี่เนาะ
ครับผม ครับ
ของอันช่องช่องของพ่อก็ออกเลยเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะเก้าเกตค่ะแม่ครู่ก็ได้เว้า แต่ว่าข้าเจ้าก็ผู้ใดผู้บอนะคะอันนี้อยู่กับบุญศีลทานเด้อค่ะเด้อค่ะ
บุญไผบุญมั่นครับผม
อันนี้ก็บัดนี้ปู่ตา เพิ่นก็เลยให้อาจารย์สมจิตจับเก้าลูกแล้วก็ให้แม่ครูเสียงไทายเป็นตัวแทนของปู่ตาก็สิอธิษฐานคือเก่าค่ะให้แม่นๆนะปู่ <laughs> บอกกับปู่กันบัดนี้
จับ
เสียกูว่าหกอยู่ล่างเนาะ
ปู่อย่าเป่าหูอย่าเป่าหูอะอันนี้คือลูกที่หนึ่งนะคะอันที่ที่คันมาเกาลูก
เอา เอาหนึ่งในสาม
ปูเอาแม่นๆเด้อปูสิได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปทั้งหลายอย่างค่ะเรื่องแม่ฮันนี่
จะได้ลูก
ลูกนี่อะลูกแรก
อ่า ครับรุนรุนแรงกันอ่าสอง
สอ ง
สอง
ครับ อ่าสอง
ค่ะสองแล้วค่ะสองลูกแรกคือสองแล้วค่ะ
สองครับ
อ่าสองเอาเรียงไว้เรียงไว้
เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้อ่าหลักหน่วยครับสีขาวละ
สองคือคือคือนี่ตัวแรกนะคะอะตัวที่สองนะคะเอาลูกมันคือดีนได้ อย่าสั่นแหมตัวนี้
ศ
ศูนย์
ศูนย์อ่าครับศูนย์มาแล้วบัด
ูนย์ สองศูนย์
ศูนย์เอาปูเอาแม่นแม่นๆปูเอาแม่นแม่นๆให้ลูกให้หลานเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างน้ำได้ด้วยบุญบารมีทั้งแม่ฮันนี่ให้แม่ครูได้อ่าได้ไปช่วยสร้างนั่นละอืมตัวนี้คือหนึ่ง
ศูนย์นะสองศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะสองศูนย์หนึ่ง
ครับ อ่าสุดๆนะครั
สองศูนย์หนึ่งค่ะ
บ อ่าสองศูนย์หนึ่งเนาะ
กับศูนย์สาม
ครับ
สอง
สองศูนย์
สองศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
กับ
กับศูนย์
กับศูนย์
ศูนย์สาม
สามนะคะที่แม่ครู่หยิบจับ เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะให้เป็นแนวทาง
ครับผม
สองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนะครับอ่ะพิมพ์พิมพ์กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามแม่ครูอีกครั้งหนึ่งว่า อ่า แม่ครูจะให้เลขอะไรเนาะเลขปู่ด้วยนะครับ เลขปู่จะให้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับท่านนะ เดี๋ยวผมจะไปถามแม่ครูนะครับสองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามสองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนะครับ อ่ะพิมพ์ก่อนเด้อสองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามพิมพ์ให้ด้วย พิมพ์ให้ด้วยนะครับ พิมพ์ให้ด้วยเด้อสองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามเดี๋ยวผมจะไปถามแม่ครูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เลขปู่ตาได้เลขอะไร เลขปู่ตาได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับแล้วรอสักครู่เดียวนะครับ
คือว่าจังซี่ล่ะ
ว่าอย่างไรครับ
สิบหกสิบหกสิบหกว่าซั่น
สิบหก
สิบหก
อ่าสิบหกนะครับเนาะหนึ่งหกนะครับเด้อ
สิบหก สิบหกสิบหกสิบหก
หนึ่งหกนะครับเด้อหนึ่ง ครับอ่ะปูอวยออกมาประท่านโชควันนี้
ไอเอส เดี๋ยวตามแม่ครูก่อน
ครับ
ตามแม่ครูก่อนนะว่าจะตามแม่ครูไปถามได้ไหมเนี่ย
แม่ครู
กลับแล้ว ศูนย์สาม
เก้าเมษา
สิบหก สิบหก ว่าจะถามแม่ครูกับบ่ได้เพราะว่าไปแล้วนะครับผม สองศูนย์หนึ่งใสเบิงนี่บ่สองศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์ยังเกาะศูนย์สามบ่
สองศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สองศูนย์หนึ่งศูนย์สามแล้วก็หนึ่งหกศูนย์สามด้วยศูนย์สามด้วย
สามด้วยโอ้ยจดกันไม่ทันครับ ระวิระวุ่นเลยนะอ่ะนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ
สองศูนย์หนึ่งศูนย์สามแล้วก็หนึ่งหกเออเนี่ยอ่ะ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 สองศูนย์หนึ่ง
นี่ไง
นี่ไง นี่ไงอ่ะถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปเอาครับสองศูนย์หนึ่งศูนย์สามแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งหก
จะเพิ่งค่ะจะเพิ่งหันมานี่นะคะยังไม่ได้เลย
นี่นะครับ คือสารหลังใหม่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมจะไปถามอะไรเนาะอะไร มีเลขอะไร ปู่ขาวปู่อะไรให้ ปู่ชีปะขาว ปู่ชีปะขาวให้เลขอะไร เดี๋ยวไปถามก่อนเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิป ถามน้องไอ้นู่นแหละ ถามน้องไอ้นู่นแหละ เดี๋ยวไปเฮาไปถามน้องไอกัน ว่าเขามีเลขหยังไห้เฮาบรรยากาศก่อนนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนหน้าศาลนะครับ
ที่ทุกทุกท่านนะครับเนาะทุกผู้ทุกคน
อืมถามแน่ถามแน่
เพราะว่าจะเป็นคุณแม่นี่ครับอ่าคุณ
สวัสดีครับ ไผเพิ่นไห้ตัวใดก่อนที่ว่า
ตายนี่
เลขภูขาว
ส่งมานะแม่ได้ล้านแตกเลยเยาเอาอย่าว่าแสนแตกเอาล้านครับ
เลขภูขาว
ว่าแสนแตกมันอาย
ปูตาปูชีปะขาวเนาะค่ะที่ปูให้ไว้ก็คือค่ะหนึ่งหกเก้าศูนย์หกศูนย์ค่ะ
เออปูทะครับ
เพราะว่าปูเขาบอกแล้วค่ะว่า ปูตาให้เน้นๆบ่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกหลานพอมันหลายค่ะ
อืม อ๋อ
ปูก็เลยค่ะ
หนึ่งหก อ๋อ นี่คือ นี่คือก่อนที่จะมาเนาะ หยิบปิงปอง
อันนี้คือให้อยู่ที่สำนักบ่ค่ะ
มีศูนย์เก้ากับหกศูนย์
ค่ะ
กับหนึ่ง
ศูนย์เก้าหก
จากที่แม่
เก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ครูเขาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ศูนย์เก้าไอ้เก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งเก้าพ่อสมจิตหกเจ็ดหกเก้า
ค่ะปังๆทุกผู้ทุกคนนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์ค่
ก็ขอขอบคุณพี่แตงโมมากนะ
ครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ